เดินทางแล้วจ้า เปิดชุดที่บีมพิมพิชยาใส่ขึ้นเครื่อง เดินทางไปลีกญี่ปุ่น พร้อมเผยสาเหตุที่เดินทางช้ากว่าเพื่อนๆ และเหตุผลที่คุโรเบะเลือกบีมพิมพิชยา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารวงการกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ ก่อนหน้านี้นั้นนะคะ สาวๆวอลเลย์บอลสาวไทยของเราค่ะ ก็ได้เดินทางไปร่วมลีกอาชีพกันบางคนแล้วนะคะ โดยมีวิภาวีสีทอง พรพันธ์เกิดปราด โมเมธนัชชาสุขสด เตยหัตถยาบำรุงสุข เพียวอัชราพรคงยศ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี แต่หลายๆคนก็ยังไม่เห็นมีวี่แววที่สาวบีมพิมพิชยาของเราจะเดินทางไปสักที ล่าสุดนะคะ วันที่ 16 ตุลาคม 2566 ค่ะ บีมพิมพิชยาค่ะ ได้เตรียมตัวออกเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น เพื่อกลับไปรับใช้สโมสรวอลเลย์บอลหญิงคุโรเบะสู้ศึกวอลเลย์บอลวีลีกประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ โดยชุดที่สาวบีมสวมใส่ค่ะ ก็คือชุดนี้ค่ะ ธรรมดาแต่น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่แฟนวอลเลย์บอลหลายคนค่ะ ต่างก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมบีมพิมพิชยาของเรานะคะ ถึงได้เดินทางช้ากว่าเพื่อน นั่นก็เป็นเพราะว่าบีมพิมพิชยาของเราค่ะ ไม่ต้องรีบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีคิวลงแข่งวันที่ 28 ตุลาคม 2566 เลยค่ะ และทางสโมสรคุโรเบะนะคะ ก็ยังดูแลอย่างดีอีกด้วยค่ะ จัดที่นั่ง Business Class ให้นักกีฬาไทยของเราทุกคนเลย จะได้เดินทางไม่เหนื่อยมาก และอย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวบีมพิมพิชยาของเราในนัดแรก ซึ่งในนัดแรกนะคะ ก็จะเจอกับทีมของทัดดาวเลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางการของสโมสรคุโรเบะอควาเฟรีก็ได้ออกมาประกาศว่าบีมพิมพิชยาโกกรามวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ต่อสัญญากับทีม พร้อมคลิปวิดีโอแนะนำตัวโชว์พูดภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่ว โดยทางบีมค่ะก็ได้พูดในวิดีโอนะคะว่า สวัสดีแฟนคุโรเบะทุกๆคน ฉันชื่อบีม ฉันยินดีที่จะประกาศว่าฉันอยู่กับทีมต่อในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นปีที่ 3สำหรับฉันแล้ว ฉันหวังว่าทุกๆคนจะสนับสนุนฉันและสนับสนุนทีม ฉันจะทำให้ดีที่สุดเจอกันในการแข่งขันสำหรับคุโรเบะอควาเฟรีนะคะ เคยจบอันดับที่ 10 ของลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา พร้อมทั้งบีมพิมพิชยายังทำสถิติเป็นผู้เล่นอันดับที่ 7 ที่ทำคะแนนมากที่สุดของลีก ทำได้ 578 คะแนนนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นราชินีบีหลังเต็มตัวสำหรับบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ที่เพิ่งจบการแข่งขันในนามทีมชาติไปนะคะ สาวบีมค่ะสานต่อความปังต่อเนื่อง โดยทางทีมคุโรเบะนะคะ สโมสรวอลเลย์บอลหญิงลีกที่ญี่ปุ่นดิวิชั่น 1 หรือวีลีกได้ร่อนประกาศต่อสัญญาบีหลังอันดับ 1 ทีมชาติไทยต่อทันที หลังจากที่บีมนะคะเป็นตัวสำคัญให้กับทีมในฤดูกาลที่แล้วค่ะ สำหรับบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์นะคะ ฤดูกาลที่แล้วค่ะ เธอมีบทบาททั้งในเกมรุกและป้องกัน เป็นผู้เล่นที่เติบโตก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว มีไหวพริบดี สปริงข้อเท้าดี และคล่องแคล่วว่องไวในการตัดสินสถานการณ์และตีลูกบอลในทันที คุโรเบะอควาเฟรีนะคะ จะทำงานร่วมกันเป็นทีมกับผู้เล่นใหม่และมุ่งมั่นที่จะบรรลุประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจอย่างต่อเนื่อง อย่างที่ทางสโมสรกล่าวชื่นชมการเล่นของบีมพิมพิชยาไปนะคะ ในช่วงที่บีมโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาก จนจบฤดูกาลและสามารถติดอันดับทักษะรายบุคคลที่ยอดเยี่ยมในหลายด้าน อันดับ 6 ทำคะแนนสูงสุดของทัวร์นาเมนต์ 228 คะแนน เสิร์ฟยอดเยี่ยมเป็นอันดับ 6 ของการแข่งขัน เอส 12 ลูก เกมบุกยอดเยี่ยมอันดับ 6 ของรายการ และนี่ก็คงจะเป็นเหตุผลค่ะว่าทำไมคุโรเบะถึงต้องการที่จะต่อสัญญากับบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ค่ะ แอดก็มีความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นค่ะ ต่างก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นหลังเห็นฟอร์มการเล่นนะคะ โดยได้กล่าวถึงบีมพิมพิชยาไว้ว่า ฉันไม่คิดว่าการเล่นของบีมพิมพิชยาจะพาทีมเอาชนะได้ คุณสุดยอดมาก สไตล์การเล่นของคุณเหมือนชัชชุอรและอัชราพร ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมพวกคุณทั้ง3คนถึงพาทีมเอาชนะตุรกีได้ ฉันขอบคุณมากๆที่ทำให้ทีมคุโรเบะของเราเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งมากๆไปได้ นอกจากนี้ก็ยังมีชาวเน็ตญี่ปุ่นแสดงความคิดเห็นอีกว่า การมาสมทบทีมของพิมพิชยาเป็นสิ่งที่พวกเราต้องการมาก และยังบอกอีกว่าฉันอยากมีสีผิวเหมือนบีมพิมพิชยาไม่ใช่สีผิวดำนะ แต่เป็นผิวสีแทนเป็นสิ่งที่ฉันใฝ่ฝัน มันบ่งบอกถึงสุขภาพที่ดี แรงกายที่ดี ทั้งนี้ก็ยังมีคนมาแสดงความคิดเห็นอีกเพิ่มเติมอีกนะคะว่า นี่คือเจ็ดเซียนยุคใหม่ และก็ยังมีชาวเน็ตชาวฟิลิปปินส์ค่ะ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ไม่ว่าจะลีกไหนหรือสโมสรอะไรต่างก็ต้องการตัวเธอทั้งนั้น เธอคือผู้เล่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในทีม พอๆกับชัชชุอร เธอทั้งสองคนเก่งมากๆ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนในประเทศทำได้ในการปั้นนักกีฬาแข็งแกร่งได้มากขนาดนี้ เธอสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งจริงๆ และนี่นะคะก็เป็นความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลนะคะ บางส่วนค่ะ ที่ได้เห็นฟอร์มการเล่นของบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ และในปีนี้นะคะ แอดก็เชื่อว่าบีมพิมพิชยาของเราก็จะไม่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลของเราผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวีลีกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะคะ มีทั้งหมด 12 ทีมค่ะที่เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งจะพบกันทั้งหมด 2 ครั้ง รวม 22 เกม ทีมที่จบอันดับ 1 และ 2 เข้ารอบรองชนะเลิศ ส่วนทีมที่ 3 และ 6 ของตารางนะคะ เข้ารอบน็อกเอาท์ หาทีมที่ชนะเข้ารอบรองชนะเลิศ ส่วนทีมอันดับ 7-12 ค่ะ จะยึดตามอันดับหลังจบ 22 เกมแรก และปีนี้นะคะ จะไม่มีการตกชั้น เนื่องจากจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบลีกใหม่ในปี 2024 ถึง 2025 ค่ะ สำหรับคุโรเบะอควาแฟรีนะคะของบีมพิมพิชยาโกกรามบีหลังทีมชาติไทย ซึ่งเมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 พวกเขานะคะจบที่อันดับ 10 ของตาราง โดยซีซั่นนี้มีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ค่ะ วันที่ 28 ตุลาคม 2566 นะคะ เวลา 13:30 น.ค่ะ ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล vs คุโรเบะค่ะ นั่นก็คือทีมของทัดดาว และบีมพิมพิชยาโกกรามนะคะ เจอกันในนัดแรกค่ะ วันที่ 29 ตุลาคม 2566 เวลา 13:30 น.เดนโซแอริบี vs คุโรเบะค่ะ 4 พฤศจิกายน 2566 เวลา 14 นาฬิกา อาเงโอเมดิก vs คุโรเบะ 5 พฤศจิกายน 2566 เวลา 13 นาฬิกา ฮิซามิสึสปริง vs คุโรเบะ 11 พฤศจิกายน 2566 เวลา 11 นาฬิกา JT มาเวรัส vs คุโรเบะ 12 พฤศจิกายน 2566 เวลา 13:30 น.โตโยต้าควินซี vs คุโรเบะ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 เวลา 11 นาฬิกา คุโรเบะ vs โทเลแอโร วันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 เวลา 11 นาฬิกา โลเบะ vs NEC Red Rocket วันที่ 2 ธันวาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา คุโรเบะ vs โอกายาม่าซีกัน วันที่ 23 ธันวาคม 2566 เวลา 11 นาฬิกา อารันมาเร vs คุโรเบะ วันที่ 24 ธันวาคม 2566 เวลา 12:30 น. PFU บูแคส vs คุโรเบะ วันที่ 6 มกราคม 2567 เวลา 11 นาฬิกา คุโรเบะ vs อาเงโอเมดิก วันที่ 7 มกราคม 2567 เวลา 11 นาฬิกา คุโรเบะ vs โตโยต้าควินซี วันที่ 13 มกราคม 2567 เวลา 13:30 น. JT มาเวรัส vs คุโรเบะ วันที่ 14 มกราคม 2567 เวลา 11 นาฬิกา เดนโซแอริบี vs คุโรเบะ วันที่ 20 มกราคม 2567 เวลา 12:30 น.ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล vs คุโรเบะ วันที่ 21 มกราคม 2567 เวลา 12:30 น.ฮิซามิสึสปริง vs คุโรเบะ วันที่ 27 มกราคม 2567 เวลา 13:20 น.คุโรเบะ vs อารันมาเล วันที่ 28 มกราคม 2567 เวลา 11 นาฬิกา NEC Red Rocket vs คุโรเบะ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 11 นาฬิกา คุโรเบะ vs โทเลแอโร วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 11 นาฬิกา คุโรเบะ vs PFU Blue Cats วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 11 นาฬิกา โอกายาม่าซีการ vs คุโรเบะค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือโปรแกรมการแข่งขันนะคะ อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเราด้วยนะคะ และทั้งหมดค่ะคือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ